หายยัง
เอา เลย
ไปแล้ว เหี่ยวเหี่ยวไว้ฮะ
หายอ่ะ
นกพิราบไม่มานี่ แต่มันคาบมาให้ตัว
ร่อนดี
โอ้เหมือนนกอะ มันขายนกเหยี่ยว ลงที่ลอน แต่เครื่องตาแล้วแดดเริ่มออกแล้ว แดดมันเริ่มออกแล้วไง
ไม่ด้วยแล้วกูตกใจหน้าด้วย
โอ้นกฉันรู้จักเลยนกไม่ใช่นกที่เรา
ไม่อะไร
ตุกเรา
อ๋อ
รอเนื้อป้อยอะไร
ดับแล้วเนี่ย
หาจับเหยื่อ โอ้ยโอ้โห
ดับแล้วเนี่ยดับเครื่องเลยเนี่ย
อ่าดับเครื่องร่อนเนี่ย
ลอยลงเลย
เออ
แดดลำรู้ เอา ชึบโอ้โห
ลืมไปเลย
โอ้แดดเริ่มแสบตาแล้วเครื่องตาแล้ว แดดมันเริ่มจัดแล้ว
ตาก็เริ่มไม่ค่อยขึ้น เห็นดูไม่ได้เลยอ่ะ
แดดมันจัดแล้วอ่ะ มาแล้ว มาแล้วฉากหน้า
มาถ่ายรูปซะหน่อย
ลงตา
เตอร์มันแรงดี โอ้ลงเลย
พิราบมาสองตัว หามาสักตัวเนี่ยนกพิราบหนี
เอาเอาเอา เอา
อะไร
มันได้ยินนะมันก็ดี
ตัวอะไรวะ มันก็เสียมันก็นั้นนกกันอ่ะ มันกลัวจะเป็นลุงมาเขี่ยวมันไปกิน
ใช่มันจะกลัวมัน
ต้องกลัวดิไอตัวเล็กต้องกลัวตัวใหญ่ เพราะมันโดนลุงมันจิกไม่ได้เลยเจอนกมันเอากรงเลยจิก ปากฉีกกินเฉยเลย ถ่ายรูปหน่อย
สวยดี ร่อน
ตอนนี้ไม่ดังเนาะ นกเป็นลาไปเห็นก็ไอ้ตัวร้ายมาแล้ว กินไปลูก มันได้แล้ว นกเสียงอะ ไม่มีนกพิราบพิพาทแล้วมีแค่สองตัวเท่านั้นแหละ หายหมด กลัวมันก็น่า อ๋อมีลูกน้อง
มาไหม
ไม่มากหรอกลืมไป